สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมีนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมีนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในอดีตชาวราศีมีนเนี่ยโดนคนคนนั้นค่อนข้างลวงหลอกทำไม่ดีเกิดขึ้น มันทำให้คุณค่อนข้างเจ็บช้ำมากๆเลยกับสิ่งที่เขาทำฉะนั้นคุณเลยค่อนข้างต่อต้านเขามากๆเลย ภาพลักษณ์ที่คุณเคยมองเขาเนี่ยมันสลายไปหมดเลยฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับคนคนนี้แล้วนะแล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้บางท่านบางคนก็ไม่สนใจเรื่องการงานการเงินหรือบางท่านบางคนก็ไปสนใจคบหาคนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันก็ happy ดี ช่วงปัจจุบันละเนาะ15 กรกฎาคมเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณเองก็รู้สึก happy ดีแหละไปสนใจกับเรื่องใหม่ๆซะมากกว่าแต่เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างเขาคนนั้นค่อนข้างเสียดายแล้วก็รู้สึกว่า ทำผิดพลาดไปเลือกผิดจริงๆในสิ่งที่ผ่านมาก็แอบหวังในใจลึกๆว่ายังอยากให้คุณอภัยให้เขาอยู่แต่เพียงแต่ว่า คุณเองก็ให้อภัยไหมคุณก็ไม่ได้ให้อภัยแล้วเพราะคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะคุณก็ไม่ได้มองกับสิ่งเก่าๆไปแล้วแต่คุณไม่ได้เกลียดเขานะแต่คุณมองสิ่งใหม่ๆซะมากกว่านะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ มาดูกันเนาะในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับคือคุณเองก็ไม่ได้อยากกลับไปหาเขาหรอกเพราะคุณมองเขาอย่างทะลุปรุโปร่งไปแล้วก็ตีตาเขาไปแล้วนะ ฉะนั้นต่อให้เขากลับมาทำดียังไงคุณก็ไม่ได้มองเขาเหมือนเดิมเมื่อคุณมองว่าตอนนี้ฉันมีความสุข happy ดีแล้วเนี่ยจะให้กลับไปทุกข์ระทมเศร้าใจเรื่องเขาอีกคุณไม่อยากทำแบบนั้นอีกแต่ความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยหรืออย่างยังการแอบอยากรู้เรื่องราวของเขามันก็มีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้แหละว่าคุณเองคงไม่สนใจเขาไปแล้วนะฉะนั้นเขาเลยมองว่าในเมื่อคุณจะไปก็ไปเขาเองก็ไม่อยากรั้งด้วยเหมือนกันเนี่ยก่อนหน้านี้เขาว่าพยายามอยากกลับไปหาคุณแล้วทำไมคุณไม่เปิดรับเนี่ยเขาเองก็รู้สึกว่าคุณคงไม่ได้คงยังเสียใจเรื่องที่เขาอาจจะเคยทำไม่ดีคุณอยู่อะไรเงี้ยยังจำไม่อยู่ฉะนั้นเขาเลยมองว่านี่เมื่อคุณไม่ให้อภัยเขาก็จะเดินหน้าต่อไปแล้วนะเขาก็จะไม่สนใจคุณด้วยเหมือนกัน อันนี้มาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 กรกฎาคมส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้นะครับแต่จะมี ชาวราศีมีนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างเนาะ มาดู 16 ถึง 23 ก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ 16 23 ชาวมีนไปสนใจเรื่องการงานการเงินเรื่องส่วนตัวที่คุณต้องจัดการเยอะแยะไปหมดเลยทำให้คุณไม่ค่อยอยากไปสนใจเรื่องเขานู่นเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับคุณมีโฟกัสในสิ่งเหล่านั้นมากกว่าส่วนเขาเองเป็นยังไงช่วงนี้เหมือนลมพัดหวนน่ะมันทำให้เขากลับมาคิดถึงเรื่องราวของคุณเกิดขึ้นคิดถึงข้อผิดพลาดคิดถึงสิ่งดีๆของคุณเกิดขึ้นนะครับนะและช่วงนี้เองเนี่ยในประมาณ 80% เลยอ่ะชาวมีนอ่ะเขาคนนั้นของคุณอ่ะคนเก่าของคุณจะพยายามจะมีการพบเจอเกิดขึ้นหรือบางท่านบางคนเขาอาจจะมากดไลค์กดแชร์โพสต์ไปถึงส่งสติ๊กเกอร์ทางใดทางเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าเจอแล้วเป็นยังไงคุณเองก็ไม่ค่อยอยากสนใจเพราะคุณไม่ค่อยอยากเจอเขาแต่เขาว่า พอได้เจอคุณหรือทักทายคุณหรือมากดไลค์กดแชร์โพสต์พิงถึงส่งสติ๊กเกอร์ใส่คุณอ่ะ ไม่ว่าจะทางใดทางเกิดขึ้นอ่ะแล้วคุณมี reaction กลับไปหรือมีปฏิกิริยาตอบรับกลับไปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำเฉยๆไม่ค่อยสนใจในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเองก็ค่อนข้างเสียใจสะเทือนใจกลับไปด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็24 ถึง 31 กรกฎาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง24 ถึง 31 กรกฎาคมเนี่ยช่วงนี้เขาเองก็จะกลับมาคิดถึงเรื่องคุณว่าเอายังไงดีแต่เขาเองก็ยัง เหมือนพอเจอคุณแล้วก็ยังตัดใจคุณไม่ได้เนาะพยายามยังพยายามมามองหาช่องทางที่จะพยายามอาจจะมาติดต่อพูดคุยกับคุณเกิดขึ้น เป็นลักษณะนี้แต่ว่าคุณค่อนข้างปิดใจคุณช่วงนี้มีความเครียดเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ยทำให้คุณไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นซะมากกว่าเรื่องอนาคตเนาะนะคะส่วนเขาเองได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆเขายังไม่เห็นโอกาสที่เขาจะสามารถกลับมาทักทายพูดคุยหรือมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพื่อส่งสติกเกอร์คุณได้นะครับเขาได้แต่มองโอกาสอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมีนไว้แค่นี้นะครับชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เนาะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า